วันนี้ I am Buffalo มาอยู่ไกลถึงกาฬสินธุ์ค่ะ เรามาติดตามทายาทของเจ้าทองตีนโตนะคะ ทายาทเจ้าทองตีนโตตัวนี้ส่งลูกไม่ธรรมดาเลยค่ะ มีชื่อว่าเจ้าทองภูพานของคุณอ้อคณาภัณฑ์ฟาร์มนะคะ เรื่องราวของเจ้าทองภูพานจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันค่ะ
เมื่อก่อนเลยก็อยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะเสร็จแล้วก็ได้เหมือนเราได้กลับมาอยู่ต่างจังหวัดก็พอเรากลับมาเราก็ทำ ลองมาเรื่อยๆหลายๆอย่างแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีบางอย่างที่อาจจะ ด้วยความที่เรายังไม่เข้าใจวิถีชีวิตของต่างจังหวัดเราก็ลองมันก็มีล้มบ้างมีอะไรบ้างเราก็เลยโอเคตั้งหลักใหม่กันหมายถึงว่าเอ๊ะถ้างั้นเราต้องทำคือที่เนี่ยเขาต้องการอะไรเราก็ทำตัวให้กลมกลืนก็เลยลองมาจับทางเกษตรก็ค่อยๆเริ่มมาทีละอย่างอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็เลยเริ่มจากขายอาหารสัตว์ ขายอาหารสัตว์เสร็จแล้วก็เริ่มจากมาเป็น เลี้ยงวัววากิวใช่พอตอนจุดเปลี่ยนตอนนั้นก็คือตอนช่วงที่เลี้ยงวัวเนี่ยแหละค่ะก็คือเริ่มจากแค่ แม่ถามขึ้นมาว่าทำไมลูกไม่เอาควายเข้ามาบ้าง เราก็เลยแบบควายเหรออะไรเงี้ย <laughs> ก็งงนะคะตอนแรกก็เหมือนที่บ้านเหมือนกันแฟนแกบอกว่าเลี้ยงควายไหมก็จะเหมือนแกบอกไม่เอาไม่เลี้ยงหรอกมันขี้ควายมันเหม็นมากเลยนะเอาแล้วขี้ควายมันไม่เหม็นหรอแล้วพอเอาเข้ามากลายเป็นว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเลยมันกลายเป็นว่า ควายเป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงแล้ว เราเล่นกับเขาได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็สนุกตรงที่ว่าด้วยความที่ต้องมองคนละมุมเนาะก็คือตอนแรกอ้อมเหมือนเดินทางสายเนื้อมา แต่อันนี้มันเป็นการสายพัฒนาตรงนี้ก็เลยจะมีความที่เราก็ได้ มันจะเขาเรียกว่าดีใจทุกครั้งที่ลูกควายคลอดเวลาเราได้เห็นว่าตัวนี้เราเลี้ยงมาแล้วเราผสมพ่อนี้แล้วเราบิดไปแล้วเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบที่เราคิดไหมโดยที่มีเวลาเป็นตัวแปรแล้วก็ทำให้เรา เหมือน มันสนุกกับควายอะค่ะก็มากขึ้นก็เลยได้เริ่มมาจากแค่2ตัวแรกจากตัวแรกเลยค่ะพอตัวแรกเสร็จก็มีตัว2ตัว3แล้วก็ค่อยๆงอกรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นว่า เรารักเขาไปแล้ว ก็เริ่มมาจากแค่ตรงนั้นเลยไม่ได้ยึดว่า เราจะต้องมองเอาเป็นอาชีพหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ทำให้เรารู้ว่า ถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายแล้ว มันก็ รายได้มันก็จะตามมาเอง พี่ทองก็เกิดอยู่ที่คอกของลุงกำนัน ซึ่งคนที่นำพี่ทองออกมาในตอนแรกก็คือเฮียเลิศสกลใช่แล้วก็เป็นหมอเปาที่รับต่อมาจากเฮียเลิศส่วนตัวอ้อเองก็คือรับมาจากหมอเปาเพราะอย่างที่อ้อบอกไป คือตอนนั้นอ้อซื้อแม่ควายมาจากคอกหมอเปาแล้วก็ติดท้องมา พอมาคลอดที่คอกเราเราก็เลยมองว่าเฮ้ย คือด้วยความที่ตอนนั้นอยากเก็บแม่ควายตัวนั้นไว้ด้วยแล้วก็มองว่าลักษณะลูกเป็นแบบที่เราชอบเลย เราก็เลยมองว่า ถ้าเราอยากได้ควายผู้ตอนนั้นเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราก็เลยต้องเป็นตัวนี้แหละ เราก็เลยได้ไปขอหมอเปามา ก็เลยได้ทองภูพานมา
ทองภูพานนี่พ่อแม่เขาสายเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็แม่เขาก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะถ้าจะเป็นทางสายของ เจ้าหมูไหมคะที่อยู่ในคอกของลุงกำนันเลย
ลุงกำนันโป๊ตค่ะ
ส่วนพ่อก็เป็นพ่อทองตีนโตค่ะ
ค่ะ
ใช่
พี่อ้อไปเห็นอะไรในตัวของทองภูพานแล้วถึงอยาก นำทองภูพานเข้ามาเป็นพ่อพันธุ์นะคะ
เข้ามา เริ่มเลยคือตอนนั้นเราไปซื้อ แม่พันธุ์ตัวหนึ่งเข้ามาที่ชื่อว่าโอคาจา
ค่ะ
แล้วตอนนั้นโอ เขาติดท้องมาค่ะแล้วก็พอดีเขาก็ได้มาคลอดลูกที่นี่ ใช่เป็น ตัวของยูนาบีเสร็จแล้วพอเราเห็นลักษณะของลูกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเอ้ยมันบวกกับตอนนั้นเรายังไม่มีควายผู้ด้วยก็เลยได้ไปขอหมอเปาแล้วก็เอาพี่ทองเข้ามา
ค่ะ
ใช่
การให้ลูกของทองภูพานเป็นยังไงบ้างคะ
ลักษณะของทองภูพานจะให้ลูกเป็นทางเอามองว่าเป็นทางกึ่งควายงามนะคะ
ค่ะ
ลูกลักษณะเด่นเลยก็คือจะออกมาเป็นตัวสีเหลืองทองเลยค่ะใช่แล้วก็ มีขายาว ส่วน ลำตัวก็จะยาวค่ะส่วนที่เหลือก็อย่างที่ว่าถ้าเป็นทองตีนโตก็ อาจจะมีวงเขาที่ก็ขึ้นอยู่ที่แม่ด้วยแต่ลักษณะที่เห็นได้ชัดก็จะเป็น
อืม
ขวัญที่จะออกมาเหมือนกันทุกตัวเลยแล้วก็ขายาวสีสวยค่ะ
ค่ะ
ใช่
การจ่ายลูกของทองภูพานในสายตาของพี่อ้อนี่มันมีความนิ่งแค่ไหนนะคะ
อ้อมองว่า ก็นิ่งนะคะเพราะอย่างที่เราไปเห็น ในหลายๆตัวหลายๆข้อก็คือลักษณะจะออกมาเป็นแพทเทิร์นเดียวกันหมดเลยลักษณะก็จะคล้ายกันหมดเลย
ค่ะ ที่เด่นๆเลยที่เห็นออกมาถ้าดูปุ๊บรู้เลยว่าเป็นลูกของเจ้าทองภูพานนี่คือ
ตัวสีค่ะ
สีลำตัว
ใช่สีแล้วก็สีตัวค่ะสีตัวแล้วก็ช่วงของลำตัวที่จะยาวแล้วก็ตัวสีทองสีเหลือง
สีตัว ค่ะ
ใช่ ถ้าใช้กับถ้าแม่มีเลือดลูกผสมอ้อมองว่าก็ได้นะคะก็จะสามารถ
แก้สีผิว
ได้อยู่ใช่ค่ะสำหรับทอง
นี่คือแก้สีผิวได้แน่นอน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวเขาอาจจะแบบเป็นสีนี้แต่ลูกเขาออกมาเป็นสีทองตอนแรก
ค่ะ
ก็ยังแอบคิดว่าเอ๊ะทองตีนโตนี้ของลุงกำนันนี่อาจจะเป็นเพราะว่าที่จ่ายลูกมาเป็นสีอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่สำหรับตัวเนี้ยลูกออกมาจะเป็นสีเหลืองทองเลย
ค่ะ ค่ะ เจ้าทองภูพานนี่มีการส่งลูกที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะแล้วก็เป็นที่ถูกใจของเกษตรกรแถบกาฬสินธุ์นี่แหละค่ะทำให้ทายาทของเจ้าทองภูพานเนี่ยนะคะถูกขายออกไปหมดเลยค่ะแทบไม่เหลือติดคอกของคุณอ้อเลยนะคะ
รุ่นลูกก็ดีเลยค่ะโครงสร้างใช้คำว่าอุทัยช่วยให้ เขามองว่าความสูง ได้ความสูงแล้วก็กระดูกรูปลักษณ์ลักษณะอย่างเงี้ยค่ะก็คือ เหมือนควายแต่ละที่ลักษณะเด่นก็จะไม่เหมือนกันนี้เราก็เอาสมมติเอาเขาตัวนู้นมาใส่กับของทางอีสานบ้านเราออกมามันก็จะในความคิดของอ้อนะคะหมายถึงว่าอ้อก็จะมองว่าเออสวยดีแบบนี้แหละที่เราชอบ
มาดูผลงานของ พ่อพันธุ์นะคะเจ้าทองภูพานนะคะว่าการส่งลูกเขาเป็นยังไงไม่ธรรมดาเลยนะคะส่งลูกออกมาเป็น
ตัวนี้ เดี๋ยวนะคะ
น้องทับทิมนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นเพศเมียค่ะตอนแรกเลยคือไปดูวันแรกที่เขาคลอดแล้วก็พอไปเห็นก็ชอบเขาตั้งแต่วันนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอแบ่งมาด้วยความที่เรามองว่า เหมือนเราอยากให้คนที่มาที่คอกอย่างเงี้ยไม่เห็นว่าลูกที่เกิดจากสายที่มันประมาณเนี้ยคือพูดง่ายก็คือควายบ้านๆเราเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเลือกที่แบบพันธุกรรมเขาอาจจะเข้ากันได้แล้วก็หรือได้พันธุกรรมที่ชัดเจนเข้าไปลูกเขาก็สามารถที่จะพัฒนาได้ ก็อย่างตัวที่ลูกเอาเป็นที่ฟาร์มเราที่เราเลี้ยงที่เอาขายไปอย่างยูนาบีตอนนี้บีก็ประมาณปีครึ่งนะประมาณนี้ตอนนี้ก็สูงอยู่155เกินประมาณนี้เกินไปละตัวเมียอ้อก็ไปซื้อเขากลับมาไม่ได้สักตัวเลยนะคะ <laughs> ก็ด้วยราคาที่แบบ พอเรามองไปแล้วว่าพอเราโอเคชอบแหละสวยแต่เราถามแล้วแกก็จะบอกว่าราคาที่อ้อให้อะมันมีคนให้สูงกว่าอ้อไปแล้วนะอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบตรงนั้นแค่ได้ยินแบบนี้เราก็ดีใจแล้วที่เขาโอเคแล้วถามว่าเอากลับมาผสมใหม่ไหมก็มีเยอะเลยนะคะที่กลับมาแล้วก็ส่วนใหญ่เราก็โอเคกันทุกคนเลยเราก็มองว่าดีใจ ที่มีคนชอบเหมือนเราเดินไปด้วยกันพัฒนาไปด้วยกันแบบนี้
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักคำนี้คือ keyword ของคุณอ้อคณาภัณฑ์ฟาร์มเลยนะคะใครที่ติดตามคุณอ้ออยู่ติดตามใน Facebook หรือช่องทางต่างๆเนี่ยคุณอ้อจะใช้ keyword นี้ค่ะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเพราะควายคือพื้นที่ปลอดภัยของทั้งตัวคุณอ้อเองและครอบครัวคุณอ้อนะคะ
ควายเป็นเหมือน safe zone
อืม
ใช่ มันเป็นเหมือนแบบว่า พอเราทำงานมาเหนื่อยๆท้อๆอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาเจอแบบเนี้ยนะ
อืม
ก็หายเหนื่อยเลยใช่ก็ชื่นใจ
หายเหนื่อยเลย อืม
ก็เลยมีควายไว้เป็น safe zone
มีควายเป็น safe zone ของตัวเอง
ใช่ คือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเริ่มจากตรงนั้นเลยจริง
สิ่งเล็กๆที่ว่านี้ก็คือ
ๆก็คือควายใช่ค่ะเราก็มองว่า
ควาย
เหมือนเรา เลี้ยงแล้วเรารักแล้วก็ถ้าเอาจริงๆถ้าพูดเหมือนเพื่อนก็ไม่ได้หวังอะไรเลยตอนแรกอะค่ะเลี้ยงไปแล้วก็ โอเครักแล้วพอมันสามารถเสริมรายได้หมายถึง ให้กับคนในครอบครัวเราได้อะไรอย่างเงี้ยให้แล้วก็ทุกคนก็มีความสุข
อืม
enjoy กับมันเรามองว่าตรงนั้นมัน เฮ้ยมันดีกว่าที่คิดอีก
อืม
ใช่สำหรับควายก็เลย ก็รักมา
รักไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
รักโอ้โฮ
ขายทุกตัวที่ขายไปตอนเขาเรียกว่ารุ่นแม่พันธุ์หรือรุ่นแรกๆที่เราเก็บไว้มานานอย่างเงี้ย ก็ขับรถไปส่งก็น้ำตาไหลอะไรเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ ก็โอเคต้องแบ่งเขาไปอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลาเนาะ
อืม
ใช่
ผูกพันด้วย
ใช่ค่ะ จะประมาณ ที่อ้อนค่ะที่อ้อนทุกตัวแล้วก็การเลือกควายของอ้อก็เหมือนกันอ้อจะเลือกควาย
ค่ะ
ถ้าเข้ามา ถ้าควายตัวไหนที่เหมือนถ้าเราจับแล้วอะเราไม่สามารถ ควบคุมเขาได้อย่างเงี้ยตรงนี้เราก็จะไม่ค่อยเอาเข้ามา
ค่ะ
ถ้าถามมองในมุมก็คืออาจจะจัดการยากต่อ เราเองหรือต่อคนที่ช่วยเราดูแลตรงนั้นเราก็
อืม
ให้เราชอบแค่ไหนหรือเรามองว่ารูปลักษณ์ดีแค่ไหนตรงนั้นเราก็ จะตัดใจออกไปเลย เคยมีมาเหมือนกันค่ะแต่มันทำให้การจัดการที่ เราจัดการได้ยากก็ตอนหลังก็เลยไม่
ก็เลยเลือกควายที่นิสัยด้วย
ใช่ค่ะจะเรียกว่า
ต้องจะได้สบายเราในอนาคตนะคะ
ด้วยค่ะแล้วก็เวลาจัดการเหมือน ต้องเหมือนเราไม่ได้อยู่ตลอด
อืม
อย่างนี้คนอื่นอยู่มันก็จะทำให้เขาทำงานได้ลำบากตรงนั้นก็จะไม่ค่อยเอาเข้ามา
อืม
ของทองภูพานจะอยู่ที่12 โดส 3,000 ค่ะโครงการฝากผสมอยู่ที่ 15,000 บาท การผสมไปกับเราให้ประกันให้จนติดเลยก็คืออยู่ที่ 3,000 บาทค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องราวของคณาภัณฑ์ฟาร์ม หวังว่าจะเป็นพลังใจให้กับคนเลี้ยงควายสายพัฒนานะคะ เพราะฉันคือควาย I am buffalo.